สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nice Easy Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับผม และในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man World กันอีกแล้วนะ ในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำผู้เล่นมือใหม่นะครับ เทคนิคการดันพลังต่างๆเนี่ยว่ามันทำยังไงกันบ้างนะครับ ให้พลังของเราเนี่ยโหดนะไต่ไปถึงแบบระดับ top เลยนะครับ ค่อยๆไล่เคลียร์ไปทีละอย่างเนี่ยมันมีอะไรที่เราสามารถทำได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกันได้เลยนะ ก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือกับทางร้าน Easycard นะฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาดูในส่วนของการจัดทีมกันบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยค่าพลังในทีมของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,200 นะครับ ถ้าเกิดว่าดันเต็มแล้วเนี่ยก็น่าจะตกราวๆอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะ เรื่องของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็สามารถสับเปลี่ยนใช้งานกันได้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยมีตัวระดับ SSR เยอะก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้บ้าง เรามาดูกันในส่วนของการพัฒนาตัวละครกันบ้างนะ มันจะมีทั้งหมดเนี่ย4แบบด้วยกันนะครับในการเล่นนะ อย่างแรกเนี่ยคือการพัฒนาโดยการอัพเลเวล เลเวลตอนนี้ที่ตันสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เลเวล70 นะครับ อันนี้คือผมอัพไซตามะชุดนอนเนี่ยตันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเหลือแค่ทางฝั่งของโซนิก กับทางฝั่งของเจนอสเท่านั้นนะครับที่ยังไม่ตัน 70 นะ ก็เดี๋ยวค่อยๆอัพไป ถ้าเกิดว่าตัวละครของเราเนี่ยขาดในเรื่องของบัตรอัพ XP ใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ ก็แค่เข้า quest แล้วก็ไปบอทได้เลยครับเนี่ยมันจะมีบอทอัตโนมัติอยู่เราก็กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไปดูที่บัตร XP ครับนี่ ยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกระดับ top แบบนี้นะครับเนี่ยภัยพิบัติระดับสูงเนี่ยมันก็จะได้ XP เนี่ยคูณ 5 นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาอย่างเงี้ยก็จะคูณ 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้บัตร EXP เนี่ยก็มาบอทตรงนี้ได้นะครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็คือเรื่องของชิปนั่นเองนะชิปเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ จะเป็นชิป Memory แล้วก็ชิปเจตจำนงนะ ซึ่ง 2 อย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถหาได้แบบเดิมเลยครับ ไปที่ Operator สมาคมตรงนี้นะ แล้วก็ปล่อยบอท auto เหมือนเดิมเลยครับ นี่มันจะมีบอกนะว่า Memory อยู่ตรงนี้เป็น Memory สีม่วงหรือว่าเป็นสีทองนะ มันจะสุ่มออกนะครับ ถ้าใครได้สีทองเนี่ยก็ถือว่าดวงดีไป รวมทั้งเจตจำนงก็สามารถหาได้จากการบอททั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวชิปเนี่ยก็จะแบ่งออกไปทั้งหมด 6 สล็อตด้วยกันนะ ส่วนชิปเจตจำนงเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 สล็อตนะครับให้กับตัวละครได้ใส่ ชิปแต่ละสล็อตเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะมีเลเวลบอกนะ อย่างเช่นถ้าเป็นสีทองเลเวล4เงี้ยก็จะโหดพอๆกับสีขาวเลเวล5เลย ใครที่เน้นในเรื่องของ stat ตรงไหนเนี่ยก็สามารถดูแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนดูได้นะครับ ใครที่จะเล่นแบบป้องกัน หรือว่าการทุบตีโจมตีซึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนกันได้หมดเลยนะ รวมทั้งชิปเจตจำนงด้วยนะครับ ทางฝั่งของเจตจำนงก็จะมีให้เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเช่นกวาดล้างทุบตี แล้วก็ทุบตีระดับ C นะครับจะมีบอกหมดเลยนะเนี่ยปีปลุกเร้า มี step เทพอะไรพวกนี้ด้วยครับ เรื่องของ stat แต่ละอย่าง แล้วเราก็สามารถดูได้นะว่าตัวละครบางส่วนจะได้รับ trigger อะไรพวกนี้ด้วย มันจะมีบอกให้ว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยสามารถใส่แล้วเห็นผลมากกว่ากันนะครับ อันนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนดูกันได้ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเกียร์ต่อสู้ครับ เกียร์ต่อสู้หาจากไหนใช่ไหมก็เหมือนเดิมครับโอเปอเรเตอร์สมาคม แล้วก็ไปที่ bot เหมือนเดิมนี่ครับ มันจะเขียนว่ารางวัลต่อสู้ตรงนี้ ให้เรากดเข้ามาครับ ของที่ drop เนี่ยมันก็จะสุ่มออกนะครับว่ามันจะออกอะไรนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของทุกอย่างที่ drop เนี่ยครับมันก็จะ drop ตามตัวละครของ monster นะครับ อย่างตั๊กแตนเนี่ยมันก็จะได้ส่วนของตัวขามาใช่ไหมถ้าเป็นสิงโตเนี่ยก็จะได้ในส่วนของตัวสร้อยคออะไรพวกนี้มาครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ fix แล้วก็ลองเลือกดูได้ว่าอยากจะได้ของชิ้นไหนให้กับตัวละครเราก็สามารถเลือกแล้วก็มาลองปล่อย bot เล่นดูได้นะ ตอนนี้ผมอัพไปสูงถึงเลเวล6แล้วนะครับผม มันสามารถอัพได้กี่เลเวลวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ตันเลยครับ มันสามารถหาแล้วก็อัพได้อีก เวลาเลื่อนขั้นแต่ละทีนึงเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของ damage ให้นะครับ ทุกอย่างเลยนะ เวลาเลื่อนเนี่ย โจมตีมุ่งมั่นป้องกันพลังโจมตี อันนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของค่าพลังให้สูงขึ้นด้วย รวมไปถึงศักยภาพต่างๆด้วยนะครับ ศักยภาพนี่ก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้คือเป็นการเปิดตัวซ้ำนะครับ ถ้าใครที่เปิดได้สักประมาณ 5-6 ตัวเนี่ย ก็จะสามารถอัพดาวเต็มตรงนี้ได้แล้ว ตัวทางด้านของโซนิกหรือไซตามะเนี่ยก็จะโหดขึ้นนะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับว่า stat ต่อไปเนี่ยจะได้รับอะไรบ้าง อย่างถ้าเป็นไซตามะอย่างเงี้ย ได้รับเลือดร้อน 100 แต้มเมื่อเริ่มการต่อสู้ พอมาถึงปุ๊บก็สามารถกดใช้ skill ที่ 3 แล้วก็โจมตีได้เลย แถมมีเพิ่ม damage ขึ้น 18%ด้วย อันนี้ก็โคตร OP เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของตัวซ้ำถ้าใครที่หาครบแล้วเนี่ยก็ตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะโหดไปเลยก็ได้ และในส่วนสุดท้ายเนี่ยอันนี้สำคัญนิดนึงนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของ Impression Arm ตัวละครเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะแบ่งได้ออกเป็นทั้งหมด 4 สล็อตเฉพาะระดับ SSR นะ ถ้าเป็นระดับ SR ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะมีแค่ 3 สล็อตเท่านั้นเอง เริ่มตั้งแต่ rank R ขึ้นไปไปจนถึงระดับ SR ถ้าเป็นระดับ SSR ก็จะเริ่มตั้งแต่ rank R เหมือนกันครับ แล้วก็ไปถึงระดับ SSR เลย แต่ว่าพวก Impression พวกนี้เราต้องสุ่มกาชาเปิดเท่านั้นนะ อันนี้ถ้าเราไม่ได้สุ่มเนี่ยมันก็ไม่รู้จะ drop จากไหนครับ อาจจะเป็นพวก quest ให้ทำบ้าง มี drop บางที แต่ถ้าสุ่มกาชาเนี่ยก็คือจะได้เลย แต่คุณผู้ชมเห็นตรงสล็อตตรงนี้ไหมมันจะมีขึ้นบอกอยู่นะครับว่าเราต้องอัปเกรดตามขั้นเลเวล ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดถึงขั้นเลเวลสูงสุดเนี่ย มันก็จะทำให้สถานะการโจมตีของตัวละครตัวนั้นที่เราใช้เนี่ยโหดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดวงไม่ดีหรือว่าไม่ใช่เป็นสายงบเติมเยอะเนี่ยก็ไปเปิดเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะได้เต็มดาวนะครับ แต่ว่าในหนึ่งตัวละครเนี่ยมันก็จะมีระดับ SR ด้วยนะครับ อันนี้ถ้าใครที่หามาเติมแล้วมันเต็มได้ไวเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยก็จะมี damage ที่สูงมากขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยระดับ R ของผมเนี่ยมันหาไม่ได้ยากอยู่แล้วแค่สุ่มกาชาไปเรื่อยๆมันก็ออกนะครับ แล้วก็สามารถดูได้ว่าขั้น level max เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เพิ่มพลังให้กับตัวละครหลักเป็นเวลา 40 วินาทีอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้ damage ของตัวละครหลักที่เราเล่นเนี่ยเต็มเร็วขึ้น แต่คุณผู้ชมเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่าตรงการ์ดใบที่ 4 เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพวกการ์ด3ใบแรกใช่ไหมที่เป็นเจนอสหมดเลยทุกตัวเลย เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันเป็นการ์ดเสริมขึ้นมาที่เอาไว้ใช้นะครับ แทบจะทุกตัวละครเลยสามารถใส่ได้นะ แล้วก็จะมีค่าคุณสมบัติบอกนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง มีเอฟเฟกต์เหน็บชาของตัวละครพันธมิตร อย่างเช่นถ้าเป็นไซตามะที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Blast นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการรับ damage ขั้นสูง 1 ครั้งครับ จะทำให้ตัวละครเนี่ยโดน damage เบาลงอะไรประมาณนี้ครับ มันจะช่วยในเรื่องนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ